ทำอะไรอะ มีทติ้ง มีทติ้งทำอะไรอะ ทำอะไรอะ มีทติ้ง หืม เคี้ยวอะไรวะ มีอะไรให้เคี้ยวอะไหนดูดิ เอาอะไรมากินมาซ่อน เอาอะไรมาซ่อน นี่มันที่นอนนะ เคี้ยวอะไรอะ มีทติ้ง เคี้ยวอึป่ะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่ลูก เคี้ยวอะไรวะ อะ ซ่อนอะไรอะ มีทติ้ง อ่ะ อ่ะ อืม นอนสบายไหม อืม เอ้า อุ๊ย ทำไมเล็บเกาะอ่ะลูก เล็บยาวแล้วเหรอ มือโดนลายไหน ไหนดูมั่ง มือโดนลายทำไมต้องเลีย เอานี่ขานี่ไม่ใช่มือ อุ้ย อุ้ย เกือบตกใส่เลย นี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ย มันยาวตรงไหนอะเล็บ เล็บสั้นสั้น เล็บเราไม่ค่อยโตเลยนะ ไหนดูเล็บมือสิ ดูเล็บมือสิ เล็บมือสิ อือหือไหนดูไหนดูไหนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังดูไม่เสร็จ ดูเล็บสิ ต้องตัดหรือยัง ยังไม่ต้องตัดเลยนี่ ฮะ ไหนไหนดูปาก ดูฟัน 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 ไหนดูฟันสิ ดูฟันสิ ฟันยังดีอยู่ไหม ฟันยังดีอยู่ไหม ไหนดูฟัน ดูฟัน อืด อืด มีหินปูนไหม อ้าว ฟันขาวนี่ใช้ได้ ใช้ได้ ไหนดูตา ดูตา ดูสิ ไอ้ยา ตาแหก ตาแหกแล้วปอดแหกหรือเปล่า ไหนดูปอดดิ ปอด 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 โอ้โหย ปอดแหกด้วยเช่นกัน โอ้โห อาการหนักนะเนี่ย ทั้งปอดแหก ทั้งตาแหกเลย หืม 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 แล้วตูดแหกด้วยป่ะ โอ้โห อันนี้แน่นอน ตูดแหกนี่แน่นอนเลย นอนได้ยัง หลับกันดีกว่าเนอะ วันนี้เรานอนแต่หัววันกันดีกว่าเนอะ เนอะ นี่ นี่เรียกอะไรอ่ะ อันเนี้ย อันนี้อะไร นี่อะไร หืม จี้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 ไม่รู้สึกเลยเหรอ ไม่จะกระเดียมเลยเหรอ จี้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  จี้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  หืมเอ้า คุยกันอยู่จะหลับแล้ว หืม คุยกันอยู่จะหลับแล้ว ไหนดูคอดิ ไงแน่ อืมเออืม หลับดีกว่าเนอะ แล้วนอนนี้สบายเหรอลูก เสื้อมันค้ำแล้วหนูนอนสบายเหรอ หืม นอนข้างนอกดีกว่าไหมอะ เดี๋ยวมามาหาพี่เป็ดตัวใหญ่กว่านี้ให้ ใหญ่กว่านี้จะเอาไหมเนี่ย หืม ดูดูนอนยัดเข้ามาแล้วมันนอนสบายเหรอ หืม หืม คุยกันรู้เรื่องไหมอะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยมองด้วย สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นกันนะ วันนี้ไม่เล่นแล้ว วันนี้มามาเหนื่อยแล้ว ฝันดีครับผม หลับเลยนะ มามาสะกดจิตแล้วนะ มามาสะกดจิตแล้วนะ หลับลูก หลับเลย เอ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  หลับเลยเด็กน้อย เอ้ย ทำไมตายังโตอยู่เลย หนึ่งสองสามอึ๊บ